สำนักพระราชวังจัดสถานที่ให้หน่วยงานต่างๆและประชาชนลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี วันนี้ณบริเวณชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานครมีคณะบุคคลจากหน่วยงานและองค์กรต่างๆทั้งภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนทั่วไปเดินทางไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีขอให้พระองค์มีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงโดยเร็ววันหลังจากเสด็จไปทรงเข้ารับการผ่าตัดพระบาทและข้อพระบาทซ้ายณโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามแถลงการสำนักพระราชวังและอยู่ในช่วงทรงรับการถวายการฝึกทำกายภาพบำบัดณโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ อาทิชมรมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์รุ่นที่ สามสิบห้า และประชาชนจากหมู่ ห้า ตำบลเสาธงหิน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี โดยสำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรทุกวัน ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีสำหรับแจกันดอกไม้ที่หน่วยงานต่างๆนำไปถวาย โปรดให้เชิญไปมอบแก่ผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาตัวภายในโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เพื่อพระราชทานขวัญกำลังใจให้ผู้ป่วยสามารถกลับไปดำเนินชีวิตได้อย่างปกติสุขโดยเร็ว